สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับปิ่นอีกเช่นเคยนะคะ เราอยู่กับ YAMAHA FINO หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ใหม่ The Original Keep Price and Light Fino นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นรถสไตล์ automatic นะคะ ที่อยู่คู่ชาวไทยมายาวนานถึง สิบห้า ปีกันเลยทีเดียวค่ะ เป็นรถสไตล์ที่ขับขี่ง่ายและที่สำคัญยังประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะคะ มาด้วยกันถึง สาม สีค่ะ นั่นก็คือ Original สีเขียว Turquoise สีแดง Ruby และสีดำ Charcoal นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สีสวยไหมช่วยเลือกหน่อยได้ไหมคะ มันน่ารักมาก ๆ เลยอ่ะ คุณผู้ชมทางบ้านชอบสีไหนนะคะ สามารถมาแชร์หรือคอมเมนต์กันได้เลยนะคะ และอย่าลืมมาพบกับปิ่นได้ที่งานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ